ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ ผม ครับ มื้อนี้ผมก็สิ ครับ มีสูตรนะครับเนาะ การต้มใบกระท่อมนะครับ จากอ้ายทางใต้พุ้นล่ะครับ เพิ่นบอกมาครับ พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือใบกระท่อมนะครับ ก่อนเฮาสิต้มนะครับ เฮาก็นี่นะครับ นำมารูดนะครับ รูดก้านออกก่อนนะครับ รูดก้านออกก่อนแบบนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็สิเป็นเครื่องประกอบนะครับ ก็สิมีโค้ก แล้วก็มีน้ำโออิชิ แล้วก็มีบ๊วยนะครับเนาะ สูตรนี้บ่มียาแก้ไอนะครับ สูตรนี้ก็สิเป็นสูตรทำงานนะครับเนาะ รับรองนะครับ การันตีเลยว่าทำงานดีครับ ทำงานทนครับ ครับ เป็นแบบว่าเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ครับ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิรูดก้านออกนะครับเนาะ เพื่อว่าสิยอง ยองคือน้ำยานางบ้านเฮานี่แหละครับผม ยองเอาน้ำ ครับ ผมซื้อมานี่ก็ประมาณขีดหนึ่งครับ ผมก็สิใส่น้ำประมาณสัก 2 ลิตรเนาะครับเนาะ ขีดหนึ่งซื้อมาจากข้างทางนะครับ ครับ นี่ก็สูตรของอ้ายชายเพิ่นทางนครศรีธรรมราชนะครับ หรือสุราษฎร์ธานี ทางสายใต้เฮาพุ้นนะครับ หมู่อ้ายหมู่ชายเพิ่นก็บอกมานะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ใบกระท่อมก็ปลดล็อกแล้วนะครับเนาะ เฮาก็สินำครับ สมุนไพรนะครับเนาะ มารักษานะครับ ได้หลายโรคครับ เอายกตัวอย่างนะครับเนาะ โรคซึมเศร้า แล้วก็โรคนี่นะครับ โรคไอ้ปวดหลังปวดแอวครับ ทำงานก็ทนครับนี่ โรคเส้นเลือดครับ โรคเส้นเลือดครับ เลือดบ่แล่นครับ เส้นเลือดในหัวใจหรือว่าจั่งซี้แหละครับ ไปจั่งซี้แหละครับ หลายอย่างหลายแนวครับ โรคท้องเสียนะครับ เป็นหลักเลยครับ ท้องเสียเข้าห้องน้ำดูๆ นี่ หมู่อ้ายหมู่ชายไปมาได้เคี้ยวสักใบสองใบนี่ก็อาการนอกนั้นก็สิหายไปนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านของภาคใต้นะครับเนาะ ของดีครับ ของดี ครับ บัดนี้เฮาก็สิยองนะครับ บัดนี้เฮาก็สิลงมือยองครับ นี่ครับ ยองคือยานางนี่ครับผม ครับ มาไกลๆ นะครับพี่น้องครับ เบิ่งนำกันไกลๆ ครับ นี่ครับ ยองแล้วครับ ขยี้นะครับ ขยี้ลงไปเลยครับนี่ ขยี้ ขยี้เพื่อว่า ครับ ให้น้ำให้นั่นออกนะครับเนาะ เฮาก็ยาอยู่ในใบกระท่อมเฮาก็สิกระจายออกมานะครับ ผมสิใช้น้ำประมาณ 2 ลิตรนะครับเนาะ ต้มก็สิใช้เวลาต้มประมาณ 50 นาทีครับ ประมาณ 50 นาที แล้วแต่คนครับ สิเอาให้สุกนะครับเนาะ เอาให้สุก เป็นน้ำสีเหลืองๆ อ่อยๆ นะครับผม ครับ เฮาก็สิขยี้ไปนะครับ ครับสำหรับใบกระท่อมนี่ก็มีประโยชน์นะครับเนาะมีประโยชน์ ตามที่ เป็นสรรพคุณยาสมุนไพรนะครับของ ทางใต้เพิ่นเนาะครับเนาะเฮาก็ ปลดล็อกแล้วก็ดีใจนำครับเพราะว่าสิเป็นประโยชน์ครับ บัดนี้เฮาก็สิเทลงครับเนี่ย หม้อนี่ก็สิได้ ประมาณ2 ลิตรครับเนี่ย เฮาก็สินำไปตั้งไฟ ครับเทลงไปเลยครับ พอครับพอ2 ลิตรนี่ครับเนี่ยหม้อนี่ได้อยู่2 ลิตรบัดนี้เฮาก็สินำไปตั้งไฟนะครับบัดนี้ นำไปตั้งไฟครับ ครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเปลี่ยนหม้อซั่นครับอ๋อมันหม้อน้อยย้านมันล้นว่าซั่น อ่ะ ครับนี่นะครับ ครับไปเลยครับ นะครับ นี่ครับตั้งไฟ เฮาก็สิบ่ได้เปลียงแก๊สเปลียงหยังเนาะครับเนาะ เอาครับบาดนี้เฮาก็สิพ้อกันอีกประมาณ50 นาทีเนาะครับเนาะจั่งพ้อกันใหม่ครับผมพี่น้องครับ หลังจากเฮาต้มไปสักพักเนาะครับเนาะ ประมาณ40 นาที ครับมันก็สิได้ประมาณนี้นะครับเนาะผมก็สิใส่บ๊วยนะครับนี่ครับ บ๊วยเฮาก็สิใส่ประมาณ3หรือ4เม็ดก็ได้ครับผมแล้วแต่พี่น้องสิใส่นะครับเด้อครับเฮาก็ใส่ไว้ทิ้งไว้สักพักเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาพ้อกันพี่น้อง ครับหลังจากต้มได้ประมาณ50 นาทีนะครับมันจะได้น้ำประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราใส่บ๊วยลงไปเนาะครับ ครับบัดนี้ผมก็สินำมานะครับ มากรองครับ ครับสินำมากรองนะครับเด้อบาดนี้ครับแล้วครับ ยกมาแล้วครับ ผ้ากับผ้าสะอาดครับนี่เป็นผ้าสะอาดนะครับเป็นผ้าไหนก็ได้ครับขอให้สะอาดครับกรองครับเข้ากับสิเทลง ครับผม เทกรองนะครับเนาะเอาน้ำมันนะครับครับเอาน้ำนี่นะครับ ครับเทกรองเอาน้ำนะครับหลังจากที่เขาต้มมา ประมาณ50 นาทีเทกรองเอาน้ำ บ๊วยเขาก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับผมมาเลยก็เขาก็สิกรองเอาแต่น้ำนะครับ เอาแต่น้ำนะครับน้ำกระท่อมครับเนี่ยนี่ครับได้แล้วครับ โอ้น้ำเลี้ยงให้เลยครับเนี่ย สมุนไพรนะครับของดีจากทางใต้เฮา ครับสมุนไพรของดีจากใต้ใส่บ๊วยเข้าไปแล้วนะครับเนาะประมาณใส่บ๊วยก็ใส่เวลาประมาณ10 นาทีครับ ครับช่วง40 นาทีเฮาก็ใส่บ๊วยลงไปนะครับเนาะ ครับหลังจากนั้นเฮาก็สิมาเฮ็ดให้เย็นครับ ครับได้น้ำมาแล้ว บานนี้ก็สิ ครับยกมาเลยครับ ยกน้ำ กระท่อมครับ เฮาก็สิมาเฮ็ดให้เย็นก่อนนะครับเนาะ มาเลยครับ น้ำแข็งเขาก็เตรียมไว้แล้วครับน้ำแข็งเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ ครับที่ทำให้เย็นนะครับบาดนี้นะครับตั้งให้เย็น เฮ็ดให้เย็นครับบัดนี้ครับ ครับพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้เย็นก่อนนะครับ ครับ นี่นะครับ ครับผมรอจักหน่อยครับผม มาทำให้เย็นนะครับเนาะ ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเนี่ย ครับข้างล่างเขาก็จะใส่น้ำแข็งนะครับเนาะ น้ำหลายโพดครับนี่ ใส่น้ำหลายโพดครับ <laughs> น้ำล้นพี่น้องเนาะ เทให้เย็นก่อนนะครับ พี่น้องครับหลังจากเขาเฮ็ดให้เย็นนะครับนี่แหละครับเขาก็เทโออิชิลงนะครับเนาะ นี่ครับ ขวดละ10 บาทครับ1 ขวดนะครับเนาะ แล้วก็จะมีตามมาด้วย โคกครับ โคกผมก็สิใส่นี่ครับ พอได้ใส่1 แก้วนะครับเนาะ ประมาณแก้วครึ่งครับผมใส่แก้วครึ่งครับ ถือว่าใส่หลายเนาะครับเนาะโคกใส่แก้วครึ่ง ครับมาเดี๋ยวเขาก็ นี่นะครับ คนหนึ่งเขากันจักน้อยครับผมครับพี่น้องโอ้น้ำกระโดนครับพี่น้องครับ ใส่น้ำ ใส่ถัง ซ้ำ เขาหลายปวด ครับนี่ครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเอาแล้วครับตอนนี้ได้แล้วครับได้แล้วพี่น้อง นี่ครับ น้ำท่อมนะครับเนาะนี่ครับพี่น้อง จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ซ่าพี่น้องซ่า สูตรนี้นะครับสูตรนี้นี่ทำง่ายแล้วก็สดชื่นนะครับในสูตรนี้ ครับเราลองการันตีเลยครับว่าอยู่ได้เบิดมือเบิดเว้นครับ ครับพี่น้องครับผม ทิดโป้ก็ขอจบคลิปครับเฮ็ดน้ำกระท่อม สูตรสมุนไพรสูตรทำงานนะครับสูตรอึดสูตรทนนะครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ขอสวัสดีครับผมครับ